ดีพี่น้อง กินตำข้าวปุ้นนำกันเด้อ
นี่ผักหญ้า
มัน มืดๆอ่ะ มันสิมืดๆอ่ะ มากระถินก็มาเป็นกบ
ย้อยกับเบิ่งแน่ติเกี่ยวอะ
เอาเบิ่ง
กินโชว์นะ
รวยเนาะมักกะทิน
มามากินนำกัน
ผัก
กันบางบาง
ไปหั่นนิดเดียวเถอะ
หั่นน้อยเดียวเบิ่งบ่มีจะกงมีจะงาน
บ่ได้งาตั้งมันนิดเดียวนะ มาหากะลงมาตะกกมักกะทิน
นี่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 
มีไหม
ยังงามอยู่
กินโชว์จักบะ
รสชาติแซ่บ
เอาจัก หาที่ก็ได้บ่มีขากล้อง ผู้ใดใจดีก็สนับสนุนเรื่องขากล้อง
น้ำลาย น้ำลายมือกล้องเฮียนำนี่
เขากดติดตามให้ก็ยังดีแล้ว
พอละแซ่บเลย เอากินกันทาอยู่หั่นแหละยังลายอยู่
ขอคำคมแน่ขอคำคมแน่
โอ้คำคมยังเอ่ยก็ลืมเลย
คำคมผมอาจจะบ่เสียบ
คำคมมื้อนี้
ห่างงานซ้ำนี่เถอะ
อยู่วันอะไร
ตำข้าวปุ้น
บ่ทันแหนมบ่แป้ง
เจวารีเป็นผู้ตำเจวารีเป็นผู้ซื้อมา
คนนี้จ้า
สนับสนุนเลย
ผู้งามๆก็หมู่หั่นแหละ
เลี้ยงดีตลอดเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นหน่อยเด้อ
แต่ตะมง
ติดตามให้แน่
ซอยแน่
ใส่เชียร์ใจดันให้เด้อ
เธอก็กินแบบแซ่บๆแล้วก็จังเป็นยังอันนี้มากระทินกะกัดเธอละหน่อย
อันนี้ก็บ่าวเทิก
น่ะมากระทินอ่อนนั่นนี่เอ้า
บ่แม่นกูจ้ะ
ฮบแน่นี่
เสี่ยวกู ว่ากันถือกันซื้อปลานิลมาก่อยกินน่ะอยากได้เห็นหมากกระทิน
ในใช่ว่าขี้กระตื้ออยู่จมอยู่
อาโก
เอาเลย
คำใดที่บ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
บักกะทินก็จำปุกขึ้นห้าน
เป็นได้ค่ะ
เข้า
ยังนมอยู่ นี่ยังนม
บ่ได้เท้าเม็ดนึง มีแต่ผมงอกซื่อ
นี่เด้อนี่เด้อ
ๆต่อตอดก็เลยงอกผมก็
แซ่บหลายแซ่บหลาย
มันนั่นเพชรดีมื้อนี้ธรรมดา
ธรรมดาเนี่ย
มื้อจะ
กิน
ผมใช้ยา
กินหนังบ่มีแจ่วจ้ำมาเนี่ย กินหนังบ่มีแจ่วจ้ำ
เป็นไง
ซ้ำกับหำบ่ได้เฮ็ดเขา
อยากกินข้าวเลย ซื้อปลานิลมาปิ้งให้ถ้าเขาเอาทำตัว
ทานเนี่ยเนาะสั่งเอาคือเขาแค่นี้
ฟูดแพนด้าได้สั่งแล้ว ใส่บริการเลย
อยู่ไส
<laughs> เอาฟูดแพนด้าเซโนเลยของมาส่งเลย
มาชมคนผิดบ่
ปัญหาแต่ว่ามาบ่เท่านั้น
บ่เว้ากันไกลตุน กาอันนั้นขอที่หาพัน
มาส่งให้คนเนี่ยแต่
เอากันอย่าว่าได้สั่งอะเด้อย่าว่าได้ใส่บริการเด้จ้ะ
หมอดคลิปก่อนกูสิถามสูกูยันสู บ่สูกูถามแน่ เรื่อง
คืออีกนะเนาะ
อันขี่รถจากอันเป็นกระปุกกระปุกอะสีบัวสีบัวนะเขาสั่งเขาเอิ้นว่าพี่สั่งเอากูเห็นเป็นแก่งไป
เขาเอิ้นว่าพูดแพนด้า
อันนั้นบ่กูว่าเขาขายกะแลมเนี่ย
<laughs> ส่งมาครูบ้านนอกอะไรเนาะบ่จักฟูดแพนด้า
บ่เห็นว่าในโทรศัพท์เนาะ
นะ อันเวลาสิเบิ่งอัน YouTube แล้วก็เห็นดอกฟูดแพนด้าหั่นนี่อันเส้นเฟออันย่อยกับน้ำ
สังเกตแล้วเพียงเอิ้นเขาขายกะแลมบ่แล้วก็บอกเมื่อกับอีแคมันนะนั่งนั่งเบิ่งนะเขาเลาะขายกะแลม
นี่ นี่แต่มาชวนกันนะไปลูกไปจอดรถชื่อไป
จอดได้สิในกระแลมติ
ขี้เดียดกล่องกระเจาะกระเจาะ
เห็นเบิดหน้าเหี่ยวกะ
อุกอ่าง สื่อทิมทานก็จะ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ผู้บ่าวผู้เดียวกะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กดติดตาม
ถ้าคลิปนี้ หน้าเหี่ยวเขาแล้วอย่างดีบางทีเขาสนับสนุนคอลลาจอกคอลลาเจนไง
ขอบคุณขอบคุณเลย
อืม
คือเอง
ติดตามให้
ลดทุนคู่มือบ่ได้กินข้าวแลง
บ่ได้กินข้าวแลงเนี่ยเต็มอ่ะเนี่ย
จะก็ต้มมีอีกจ้ะ
กินตำ
ขามือสองได้อาวีป่ะ
ลูกไอ้แล่ได้เป็นอะไรบ่
เบื่อ ต่อแล้วบ้านี่
เลยถามบ่
เอาแหละบอกกันนั้นก่อน นางว่าเอากินคือบ้า
กินกับบ่ปากบ่เว้ากะดอก
บาฝรั่งก็บ่เห็นโทรมา
กูไปเศร้าแล้วเขาจะเบิ่งน้ำนี่นะ ตำข้าวปุ้นก็บ่จะแซ่บนะ ตอนตำนะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ค่ะฮ่าฮ่า
<laughs> บรรยากาศ
นางก็บ่อยากงามบ่ได้ดอก แบบอีลำยอง
ลำยอง ลำยองภาค
สาวลำยองหอพัก
เปิดใจคอคำคมเลยใจ
อืม อันนั้นมันเท้า
คมบ่มีมีแต่นม
กินน้ำบ่ได้กำ
อืม
นะ
กามอีกแล้ว
นะตุกทางหลังนะ
น้ำ
เอามาแน่
กินน้ำบ่มีเจาะอ่ะ
รับจอก
อืม
กินน้ำมันบ่เย็นซ้ำบ่ได้เห็นหน้าผู้บ่าว
อ่า ใช่ป่ะ
เสียบ
สุภาพ สุภาพสตรี
5 นาที
เอาเลยออกมาเต้นรำวงกันเลย
เมื่อท่านทั้งสอง
ทั้งสองบ่มีจ้าเครือจากมีเด้ <laughs> อยากให้เซียวกูเอาเดี๋ยวกูจะไปผ่อนเมื่อคืน
แอลอยู่
ขาเห็ดกินหันตี้
โฟนจนแอลหลุด
ล้างถ้วยหันตี้
อี อีจอ
รับแขกได้มึงสิมึงมาป้อนยังนี่ติ
พอแห้งเหรอ
ไปเจอลูกก้อนไปได้
กำลังพร
เบิ่งแขกเบิ่งคนในตี้ติ
กำลังพรพรมานี่มานี่ บ่แม่นนาทีมเด้อนาทีมล้างด้วย
มีถ้วยที่ตักเลยสิ
ล้างถ้วย บ่ได้เท้าเจ้าก็เอาอันผู้บ่าวเฮ็ดเวียกอยู่ธนาคารเลย ก็จ้างเลยเอาถามเนาะ
กินอยู่ภัตตาคารพุ่นเนาะ
แต่งกับเตรียมผ่อนอย่างเดียว
ธนาคารปัตธนาคารอยู่ทางหน้า
พูดมาให้นะ
ไอ้ผู้บ่าวเฮ็ดเวียกอยู่ธนาคารน่ะอยู่ทางหน้าธนาคาร
ได้เข้าใน
แม่เข้าใน
ได้คือกันตัวนั้นกัน
เอาเขาถามว่าเฮ็ดผัวมึงเฮ็ดเวียกยังโอ้เฮ็ดเวียกอยู่ธนาคารไม่ได้มือหนึ่งสองสามกะเขาเด้อ แต่เป็นรปภเด้อ
ไผ เขามาเอาเงินไปแม่
ปิดคลิปปิดคลิป
ขอขอบใจหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ขอบใจหลายๆ
บาย
บ๊ายบายกินอะไรกัน
ใครมาหา
พอถามว่าบุญหมามาไหม